อ่ะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีแพ่พ่อแม่พี่น้องสู้คู่สู้คนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจุมื้อนี้ อ่ากินซอยจุเนาะพี่น้องเนาะเป็นเนื้อเสือ เนื้อติดมันเนื้อเสือเนื้อเสือ ชิมมันก่อน ข้าวหน่อยพี่น้องเยี่ยม มา ฝีมือ เห็ดแจ่วขม ลูกสาวเป็นคนเห็ด เยี่ยม เอาไหมหนู มากินกันเลยบ่นี้ ตับตับ กินเลยไหม กินเลยกินเลยแม่กับเขา ครับ เอาเอา จบเอามา ชิมชิมชิมอันนี้ น้ำขุ่นๆมีเขาพร้อม
ใส่จุมึงดู
ฮ่าฮ่าแซ่บอ่ะ
แซ่บติ
เอามาดู
ทายับ
อ่ะ
ทายาวไล่
อ่ะ มี อ่า ผัดกุ้งสดลูกเหลียง ผัดกุ้งสดลูกเหลียง เดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูนะครับผมนะสูตรทำยังไง
ลืมไป
หวานปะ
กิโลซอยจุ
<laughs> หวานหวานพี่น้องนี่
ว่าเนี่ย
เอา
กินกันกินข้าวเนาะ
เออจั่ว พี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าเลย
พอเองเนี่ย
หวานเวอร์ไปแล้ว <laughs> พอคนละเป๊กพอ
แซ่บขนาด <laughs> แซ่บ
พี่น้อง
นั่งเบิ่งเด้อ
น้ำขุนน้ำขุนน้ำขุนหูจักกันดีเนาะคนอีสานเนี่ยเนาะแม่นยังสาโทครับ
เอา ขอเอาอันกุ้งจิ้มจุ่มเอ้าบ่เอากุ้งสดมาจิ้มนี้
หวานขนาดนี้
ขอเอากุ้งมาจิ้มก็เด้อ
มีวะ
บ่
เอาบ่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันไม่
ว้ายหวานขนาด
จิ้มแล้ว
เราก็หวานเนื้อก็หวานเอาอะไรก็หหนูจะกินเนื้อหนูกินไม่ได้ หนูกินไม่ได้
นี่แล้วมันกินลืม
ก็กินเหรอ จากข้าวไหม
โอ้ ยังยังกินก่อนเลย
ลูกจ้าเนี่ยไข่จักรจันทร์อ่ะ
ฮะ
อะไร
จะ
คือไข่จะคือจักรจันทร์นี่แม่คุณนะ
อ๋อลูกเลี้ยงเหรอเนี่ย
อันนี้มันจะ
สามสิบกีบ
คืออันที่เข้าไหม
ที่เข้าก็คือกันอะไรแต่ว่าในบริโภคครับ
มืด
ยูทูบอ่ะ บอก ดูดิยูทูบ
เหลือหมื่น
ช่อง
หมื่นสิลงตัวเลขนะครับเด้อ YouTube นะ พรุ่งนี้จะลงตัวเลขช่อง YouTube นะครับเนาะ ช่องนำโชค Channel นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะลงเพิ่นจะลงให้เบิ่ง ว่าเป็นตัวใด
ยากหลายไม่ได้ว่า
อืม
เข้าไปเบิ่งหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ให้คลิป
อืม เนื้อเสือมันๆเลยพี่น้องเอ้ย เสือร้องไห้ เอาบ่เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวบีคมๆครับเดี๋ยวพี่เอาคมๆคักขนาดเลย
ก็น้ำเปล่านะ เราก็เพาะ หวานมั้ง
หวานโดด หวานแซ่บเพิ่มหวานแซ่บ
อืมมันเป็นมันคือหวานเลยค่ะ
แล้วหวานแห้งเนาะ
มันไม่โดนว่าหวานแบบแบบนี้มันคือหวานสม
ของแท้
เสริมตาลบอก ไม่มีมักแตง
บ่ได้พักมา เนาะ มาเด้อกินกันพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ก็กินอะไร
กินกินบ่ได้
โอ้เราก็กินอะไร
ของกับนั่นน่ะข้าวเหนียวนะครับ
เอาไปเอามาอยู่
อืมหรือว่าเลย ลืมติ๊บเข่าพี่น้องเอ้ย หวานหอย นี่คะน้านาพี่น้อง
มันเลื่อนอย่างไรล่ะไปก่อน มันเลื่อนอย่างไร แล้วก็ เดี๋ยวก็จะ
ครับหวาน เนื้อเสือเนื้อเสือ นี่แหละ ครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บ หนึ่งสองสาม
กุ้งสดยังไม่เยอะ ตามกุ้งสด ไม่เห็น เดิน
อิ่มเลยได้พี่น้องเอ้ยป่ะเนี่ย จะค้ำก่อน อืม นะครับนะ พอ พอน้ำกินออกมา อืม ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูว่า ไม่เยอะ
เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอจบเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าพอพอกันสมีเนาะพี่น้องเนาะซอยจุของเรา แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่มีหมูกินนะครับ กินผู้เดียวบ่อยากขัก เนาะ เอาว่า เราไปเจอกันคลิปต่อไป นะ คลิปต่อไปผมจะเห็นยังกินเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม นะจะผัดลูกเลี้ยงนี่แหละ ลูกเลี้ยงกุ้งสดนะ ผมถ่ายทำไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ตัดต่อที่จะลงคลิปนะครับพี่น้องนะ โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้ทางช่องส.นาโน Channel นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม